ตีสอง สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตีสอง สี่สิบห้านาทีนะครับทุกคน เข้าสู่วันใหม่และวันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในภาพตอนนี้นะครับก็เหลือเครื่องจักรหนักปฏิบัติการอยู่อีกสามคันนะครับ ก็ผมไล่ให้ดูทีละคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นจนถึงค่ำจนถึงดึกแล้วก็เข้าสู่วันใหม่ ที่ยักษ์ฟ้าเบอร์สามสิบเก้านะครับที่ยักษ์ฟ้าเบอร์สามสิบเก้าก็ยังคงทำหน้าที่เนี่ยครับ ขุด นะขุดตักปูนนะนี่ ใส่รถบรรทุก ออกไปทั้งคืนเลยครับ ก็มีรถบรรทุกของ ทีมสำนักโยธากรุงเทพมหานครนะทีมโยธากรุงเทพมหานครจะเป็นรถสีเขียว ใสๆแบบนี้นะครับอ่า เต็มออกเต็มออกนะครับเต็มออกเต็มออก ตรงนี้ก็เป็นโซน โซน A เชื่อม B นะครับ A ต่อเนื่อง B กระเถิบไปที่โซน B ครับ เหลืออีกคันหนึ่งครับ ที่ยักษ์เหลืองเบอร์สี่สิบสอง ยังคง เจาะยังคง ขุดนะยังคงเจาะยังคงขุดอยู่นะครับใช้เป็นหัวเจาะหัวขุดนะครับ ที่ยักษ์เหลืองเบอร์สี่สิบสองก็ตั้งแต่เย็น ตั้งแต่เย็นตั้งแต่ค่ำจนถึงดึกแล้วก็เข้าสู่วันใหม่ ของวันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถัดไปอีกที่บริเวณโซน ซีชาลี ที่ยักษ์เหลืองเบอร์สามสิบแปดครับ ก็ตักปูนอยู่ครับตอนนี้ยังตักปูนทยอย ตักปูน ใส่รถบรรทุกออกไปนะครับ ในภาพก็เป็นรถบรรทุกของทีมพี่ๆจากอิตาเลียนไทย อ่าแล้วก็ยังมีรถบรรทุกของ กองทัพบกด้วยนะครับ อันนี้เป็นโซน C ชาลีนะครับอ่าเราจะเห็นเนี้ยมันเนี่ย นะ สามสิบแปดที่ยักษ์เหลืองเบอร์สามสิบแปด ปกติโซนนี้จะเป็นของเบอร์สิบหกเขาเลยนะ เพราะตรงนี้ออกได้สองประตูนะครับ เต็มออกเต็มออกเหมือนกันนี่มีมารออยู่นะครับ มีมารออยู่ เพื่อจะทยอยกันทั้งคืนนะครับ ก็คือเต็มออกเต็มออกอ่า นี่คืออัปเดต <laughs> ล่าสุด นะครับสถานการณ์เนี่ยล่าสุดเลยของ วันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับทุกคน ก็ปฏิบัติการแบบนี้ก็จะต่อเนื่องไปจนถึง น่าจะประมาณสี่นาฬิกานะ แล้วก็คงจะหยุดพัก หนึ่งชั่วโมง อ่าก็รปจทุกวันตอนเช้านะครับ หกโมงนะประมาณหกโมงก็จะเริ่ม ทีมค้นหาด้วยกายภาพก็เข้า ปฏิบัติการ พร้อมกันหมดทุกทีมสุนัขเคนายทีมค้นหาทุกทีมเข้าปฏิบัติการค้นหาแล้วก็ เครื่องจักรหนักก็จะเริ่มประมาณสักแปดโมงพร้อมกันหมดอีกรอบหนึ่ง ปฏิบัติการแบบนี้นะ อ่ะเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังส่งหัวใจมาอยู่กับพวกเราทุกทีมนะครับ พวกเราจะเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคนช่วยปฏิบัติการแบบนี้จนครบทุกพื้นที่ นะครับพวกเราจะพาทุกคนกลับบ้าน